ดีครับ วันนี้มาดูรถดำครับผม รถดำนะครับใช้แมคโครเล็ก ดำ ฮีโน่แรนเจอร์ โฟร์ ดี นะครับคันนี้ครับ นี่ไซต์งานกำลังทำเซเว่นครับผม ผมสวัสดีครับน้องนัทสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีครับบอกดิสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้น้องมาดูรถตามครับ
สวัสดีครับ อ่าเขาจะทำเซอะไรนะ
เซเว่นครับ
เซเว่น ที่อุดรใช่ไหมครับ
ที่อุดร
ครับผม
จากตีนไปตีดิน
ตำบลโนนสูงใช่ไหม
ตำบลโนนสูง
อ่าครับผมกำลังทำเซเว่นอยู่ครับเนี่ยไซต์งานครับ ครับ ครับคนงานกำลังทำเลยครับกำลังทำ นี่ กำลังขุดครับกำลังดูแปลนนะครับอ่ากำลังดูแปลนเห็นไหมครับ น่ะ บรรยากาศดีครับไม่ร้อนครับผม ครับ อืมกำลังขุดหลุม จุดนี้อยู่ข้างธกสนะครับ ธกส ธกสบ้านโนนสูงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่าเราจะเห็นรถดำขุดนะเห็นไหมครับอืม ตัวนี้เครื่องแรงไหมครับ
ก็เหมือนรถจะออกเลยเนาะ
โอ้ครับผมนั่นเลยครับ มาดูกันเลยครับ
ก็เหมือนนาทีเลย
อืมน่าเห็นไหมตักพึ่งเลยครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้า ยู สามห้า นะครับเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้แรงขุดดีมากครับตัวนี้อ่า เป็นตัวเล็กนะครับใช้งาน ใช้งานในที่วงจำกัดนะครับผม นะเพราะว่าตัวใหญ่อาจจะเข้าลำบากนะครับ ครับ จะมีรถดำสองคันนะครับรถดำอยู่ข้างนอกคันหนึ่งนะครับใช้ตักดินนะครับ ใช้ขนดินนะครับวันนี้มีสองคันนะครับ โครงการน่าจะแล้วเสร็จ ประมาณน่าจะมีนานะครับ